ความตายมันอยู่แค่ปลายจมูก ความตายนี้มันอยู่แค่ปลายจมูกนี่เอง อยู่ที่ลมหายใจนี่เอง พอหยุดหายใจเมื่อไหร่ ความตายก็มาทันที ให้คิดอย่างนี้ไว้ มันจะได้ทำให้เราไม่ประมาทนอนใจ ให้เรารู้ว่า ความตายมันมาได้ทุกเวลานาที ไม่ใช่ว่าจะต้องแก่ก่อนถึงจะตาย ไม่ใช่ว่าจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนถึงจะตาย ความตายนี้บางทีมันมาก่อนความแก่ก็มี มาก่อนความเจ็บไข้ได้ป่วยก็มี เด็กคลอดออกมาจากท้องแม่ได้ไม่กี่ชั่วโมงตายไปก็มี หรือตายตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่ก็มี หรืออยู่ได้7 วันแล้วตายก็มี อยู่ได้เดือนหนึ่งแล้วตายก็มี อยู่ได้ปีหนึ่งแล้วตายก็มี อยู่ได้10 ปีก็มี20 ปีก็มี อยู่ไปถึง100 ปีก็มี แต่เราจะไปรู้ได้ยังไงว่าหวยของเราจะไปออกเลขไหนกัน เลข10 ปี หรือเลข50 ปี หรือเลข70 ปี ไม่รู้อีกนั่นแหละ เหมือนแทงลอตเตอรี่ ไม่รู้เหมือนกันว่ารางวัลของเราจะออกมาเมื่อไหร่ ข้อสอบของเราจะมาเมื่อไหร่ เราไม่รู้กัน ดังนั้นเราก็ต้องถือแบบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนพระอานนท์ว่ามันอยู่ที่ลมหายใจนี่แหละ ถ้ามันออกแล้วมันไม่เข้าก็ถือว่าตายแล้ว ถ้ามันเข้าแล้วมันไม่ออกก็ถือว่าตายแล้ว เช่นนั้นตอนที่มันยังมีลมหายใจอยู่ อย่าประมาท อย่าอยู่เฉยๆ ให้รีบทำการบ้านเสีย นี่คือข้อที่หนึ่ง ต้องคอยเตือนใจสอนอยู่เรื่อยๆ เรื่องความแก่ ความเจ็บ ความตายของร่างกาย ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับร่างกายของเราอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดแบบไหน ตอนไหนเท่านั้นเอง จะเกิดแบบแก่ เจ็บ ตาย หรือจะเกิดแบบตายก่อนแก่ ตายก่อนเจ็บ หรือจะเกิดจากการเจ็บก่อน แล้วค่อยตายก่อนแก่ มันมีหลายสูตรด้วยกัน เรื่องของร่างกายของพวกเรา ดังนั้นเราต้องเตรียมรับกับทุกสูตรทุกรูปแบบของสูตรของร่างกาย มันจะมาแบบแก่ เจ็บ ตายก็ต้องพร้อม มันจะมาแบบตายก่อนแก่ก่อนเจ็บ ก็ต้องพร้อม มันจะมาเจ็บก่อนแล้วค่อยมาแก่ แล้วค่อยมาตายก็ต้องพร้อม เพราะไม่มีอะไรแน่นอนในเรื่องของร่างกายของเรานี้ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ วิธีที่จะรักษาใจของเรานี้ให้มั่นคง ไม่ให้หวั่นไหว ไม่ให้ทุกข์ ไม่ให้เดือดร้อนไปกับความแก่ ความเจ็บ ความตายของร่างกายได้ สนทนาธรรมะบนเขา วันที่ 23 มกราคม พ.ศ. 2563 พระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต วัดญาณสังวราราม จังหวัดชลบุรี